สวัสดีค่ะ ช่องผู้บ้านนอกบ้านนานะคะยามแลงสิพามาเกือหมูเพนนี่เนาะค่ะ หมูแม่ม่านของเฮาค่ะ มาเกือหมูเนาะค่ะ เพนนี่ ม้างคอกแล้วค่ะ ม้างคอกแล้ว เลิกเรียนนะคะยามมื้อแลงก็สิเอาอาหารมาให้หมูก่อน ก่อนสิไปอย่างอื่น ลองสู่เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิให้กินบ่ กินดีค่ะ ท้องเพิ่นก็ใหญ่แล้ว หมูนี่เลี้ยงจั่งใดให้มันคุ้นนะคะ เฮาก็ต้องให้ความคุ้นเคยเพิ่น คือให้ความฮักเพิ่น คือเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนี่ยค่ะ เพิ่นก็สิคุ้นนะคะ เฮาเข้าคอกเพิ่นแบบจั่งซี้ เพิ่นก็สิบ่กัดบ่หยังนะคะ เพิ่นสิคุ้น ก็สิเชื่อง คือเฮาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมานี่แหละค่ะ เชื่องคือหยังหมู หมูท้อง นี่ก็สิเป็นแม่หมูนะคะ แม่หมูท้องโตเพนนี่ของเฮานี่แหละค่ะ เพิ่นกินเหยื่อยามมื้อแลง เหยื่อเพิ่นก็สิเป็นเศษอาหารที่เหลือมาจากโรงเรียนนะคะ เป็นกับข้าวที่คุณครูกินนี่แหละค่ะ เหลือมาก็สิเอามาให้เพิ่นกินยามมื้อแลง หมูป่าเพิ่นสิมักดุดดินแบบนี้นะคะ คอกเพิ่นก็สิพังๆ แหน่ หมูป่าหมูดำ เป็นธรรมชาติของเพิ่น ไม้จั่งซี้เพิ่นก็สิดึงลงมาเลยค่ะ มีความสามารถแฮงเลยค่ะ ทางอื่นเป็นคือทางนี้บ่ ฮางข้าวเพิ่นนี่ ลางมื้อก็สิบ่ได้อยู่หม่องเก่าเลยค่ะ เพิ่นก็สิดันไปอยู่หม่องใหม่ กำลังอ้วนเลยค่ะ กินดีเลยค่ะ มื้อนี้บ่ได้สมห้ำเนาะค่ะ เพราะว่าเศษอาหารเฮาหลายอยู่ ก็เลยให้เพิ่นกินเศษอาหารไปเลยนะคะ ทางพู้นก็สิเป็นลูกเพิ่นนะคะ เบิ่งคอกเพิ่น แป๊บเปิ๊บเพิ่นดึงลงมาเบิดเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องครูบ้านนอกบ้านนาแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตแบบเกษตรพอเพียงของเฮาแบบวิถีอีสานบ้านเฮานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ